โอเมก้า สาม น้ำมันปลาทะเลช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร โอเมก้า สาม กรดไขมันไม่อิ่มตัว เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ และเป็นสารอาหารจำเป็นต่อร่างกาย คือ อี พี เอ ดี เอช เอ อี พี เอ เพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือด จึงเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น น้ำมันปลาจะเข้าไปทำงานเพิ่มการเผาผลาญให้ร่างกายดีขึ้น เมื่อทานน้ำมันปลาจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญน้ำตาลจนหมด เพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้แก่ร่างกาย ร่างกายสามารถนำไปใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ชวนทุกคนดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย ห้า วันต่อสัปดาห์ วันละครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมง พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยเฉพาะปลา หากใครทานปลาไม่ได้สม่ำเสมอ น้ำมันปลาโอเมกทรีพลัสของ Beyond เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ผสานสีน้ำมัน น้ำมันปลาทะเล น้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันกระเทียม วิตามินอีธรรมชาติจากน้ำมันถั่วเหลือง ผสานน้ำมันผิวเปลือกส้มธรรมชาติ เพิ่มความหอมสดชื่น เม็ดเล็กทานง่าย